กันค่ะ <laughs> ค่ะหมูป่าผัดเผ็ดค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
40ค่ะ
หมูป่าผัดเผ็ด40ให้เยอะมาก มีหลายอย่างเลยที่เป็นอาหารป่านะคะ มีทั้งหมู
ค่ะมีเก้งมีกบค่ะมีนกมีหมูป่ามีปลาดุกค่ะ
อ่า ค่ะ
มีไก่บ้านผัดเผ็ดต้มยำแกงป่าค่ะ
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
30คือปลาดุกกับหมูธรรมดาค่ะปกติป้านั้นจะเป็น40
อื ม
ค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านอาหารตามสั่งค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารป่านะคะ แต่ที่เด็ดร้านนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าให้เยอะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เริ่มต้นแค่ 30 บาทเองนะคะ แล้วก็รสชาติเด็ดจัดจ้านมากๆเลยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือร้านยายเดือนอาหารตามสั่งค่ะ
ค่ะหมูป่าผัดเผ็ดค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
40ค่ะ
หมูป่าผัดเผ็ด40ให้เยอะมาก ทุกคนดู สวัสดีคุณยายเดือนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
มีหลายอย่างเลยที่เป็นอาหารป่านะคะ มีทั้งหมู
ค่ะมีเก้งมีกบค่ะมีนกมีหมูป่ามีปลาดุกค่ะ
อ่า ค่ะ
มีไก่บ้านผัดเผ็ดต้มยำแกงป่าค่ะ
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
30คือปลาดุกกับหมูธรรมดาค่ะ นอกนั้นจะเป็น40
อืม อืมค่ะ
ขอขยับตัวขึ้นนิดนึงค่ะ <laughs>
ได้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวหนูสั่งเลยนะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้หม้อข้าวนะคะ หุงเต็มหม้อเลยค่ะ
เก้งค่ะ
อ๋อนี่เขาก็เตรียมของไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ
เก้ง ค่ะ
อ่า
เนี่ยเนื้อเก้ง
โอเคค่ะ
กวางจะเป็นเนื้อขาวๆมันจะไม่อร่อย มันจะไม่เหมือนเก้งค่ะ
อืม ใช้ไฟแรงด้วย
ไม่งั้นมันจะไม่ทันเหตุการณ์ไง
ค่ะ
เผ็ดไหมคะ
ค่ะ เอาแม่ก็เผ็ดไหมปกติค่ะ ยังไม่เคยลองเลยว่าที่นี่เผ็ดปกติเป็นยังไงนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้าว สุดยอดเลยทุกคน ไม่เห็นกับข้าวเลย <laughs> ดูดิ
<laughs>
นี่ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วนี่
ค่ะ
เป็นแบบผัดแห้งๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ผัดกันแห้งๆอย่างนี้เลย
นี่เก้งค่ะ
นี่ค่ะแม่
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะยายเหลาเอ้ยไม่ใช่ยายเหลาขายมากี่ปีคะยายเดือน
ยายเดือน เกือบ10 ปีแล้วค่ะอยู่จากตรงนี้แต่ไม่มีคนรู้จักป้าเลย
เกือบ 10ปีแล้วนะคะ อ้าวเรามาดูเรามาดู นี่ขายมาเป็น10ปีแล้วนะคะโอ้โห
ค่ะ
นี่ มีผัดเผ็ดเก่งค่ะ
<laughs> ค่ะ กบหรือนกคะ
แม่ผัดกบเหรอจ๊ะ นี่ใส่เครื่องอะไรบ้างคะเนี่ย
<laughs> พริกไทยอ่อนค่ะ
เออ
ใบมะกรูดพริกอ่อนค่ะ
อืมค่ะ
กบหมูป่าหมูป่าเหรอคะค่ะค่ะ
หมูป่าหมูป่าค่ะ นี่หมูป่าทุกคน
ค่ะ
นี่ ของหนูไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ถ้าไม่ผัดแห้งๆมันก็ไม่อร่อยนะคะ
อืม อืม ควันขโมงโฉงเฉงเลย นี่
ไอ้ ร้อนจริงนะ
อืมผัดเผ็ดหมูป่าทุกค
หมูป่าค่ะ
นมันเยอะมาก มันเยอะแล้วมันใหญ่มาก อืม ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลหมดเลยนะคะ
จ้ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะหยิบให้มันอยู่ในบ้าน
ทำคนเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะคุณลุงป่วยค่ะ
โอ้โห อ๋อคุณลุงป่วย
ค่ะ
ปกติจะคุณลุงช่วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มัน4-5 เดือนแล้วแกให้ออกซิเจนค่ะ อยู่ในบ้านทีนี้ค่อยยังชั่วแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืมหายไวๆนะคะ
ค่อยยังชั่วแล้วค่ะป้าก็ทำคนเดียวเนี่ยแหละก็ได้กินไปมั่ง
อืม ค่ะ
หยุดไปมั่ง ถ้าไม่ได้กินกรงนี้จะเอากรงไหน
ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาช่วยอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
<laughs>
หมูธรรมดาก็มีนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ต่อไปนี่อะไรคะ อ้าว ค่ะ <laughs> แป๊บ
อืม ดูเขาเตรียมของตรงนี้
ค่ะ นี่พริกไทยอ่อนข่าป้าจะใช้ข่าที่อื่นเขาจะใช้กระชายแต่
เออ
ป้าใช้ข่า คือถ้าเป็นข่ามันจะเป็นออกอีกรสชาติหนึ่งไม่เหมือนกันค่ะ ข่าจะเป็น รสชาติจะดีป่า
อันนี้น้ำมันอะไรคะ
น้ำมันพืชนี่ค่ะ
อ๋อน้ำมันพืช
ค่ะ ปกติป้าใช้น้ำมันหมูแต่น้ำมันหมูมันหมด
อ๋อปกติใช้น้ำมันหมู
ค่ะ จ้า
บอก
มันหมดเมื่อวานนี่ป้าก็เลยไม่ได้ไปตลาด
แมสไปไหน
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดปกติค่ะ
ได้
พริกแกงเขา ว้า
อืม
ทำไวนะคะทุกคน
จ้าแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกนะคะ ผัดเผ็ดนกค่ะกี่บาทคะ
ค่ะ40จ้า
40ทุกอย่าง40หมดเลยนะคะที่โมสั่งนี่ทุกคนน่ากินมาก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดบริการน้ำดื่มนะคะฟรีนะคะ เขามีน้ำซุปให้ตักฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวตั้งน้ำซุปกันเนาะ
ค่ะคุณแม่จะตักตีถ้วยค่ะได้เลยตามสบาย
น้ำสีเหลือง
อะไรนะแม็ก
น้ำซุปสีเหลือง
การันตีความอร่อยอะค่ะ
ป้าคะแล้วนี่เป็น ของบ้านของตัวเองเลยไหมคะ
ไม่ค่ะป้าเช่าเขาแต่เขาก็จะให้อยู่แถม เขาจะออกให้ทุกอย่างอะเหมือนว่าให้อยู่ฟรีอะ เขาสงสารป้าโดนโกงมาค่ะ
อืม ค่ะ อ้าว บ้านป้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ
เจดีย์หักอะโดนเขาโกงมา
อ่ะ
ป้าก็เลยมาอาศัยเขาอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อโดนโกงเหรอคะป้า
จ้า
ก็คือว่าตอนแรกมีบ้านแล้วก็
ค่ะ
โดนโกง
ค่ะ
ก็เลยไม่มีบ้าน
ค่ะ
อืมค่ะ
เซ็นให้เขาเลย
อืม
เก่ง <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะอันนี้เขาก็แบบให้เช่า
แบบเหมือนอยู่ฟรี
อ๋อเหมือนอยู่ฟรีเป็นญาติเหรอคะหรือไง
ค่ะค่ะ ไม่ค่ะป้าไม่รู้จักเขาเลยละเขาสงสาร
อืม อืม ค่ะถ้าใครมาที่จังหวัดราชบุรีก็ขอเชิญที่ร้าน
ค่ะ
คุณยายเดือนได้เลยนะคะแบบมาช่วยกันอุดหนุนเนาะขอบคุณมากนะคะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะทุกคนจานละ40คือมันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ กินแล้วคงจะแบบโอ้โห เดี๋ยวลองกินเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมเครื่องแกงเขามากเลย เผ็ดร้อน หมูป่าไม่เหนียวมากค่ะ อร่อย จัดจ้าน อร่อยหอม น้ำซุปตักเองฟรีนะคะ เดี๋ยวเราชิมน้ำซุปกัน น้ำซุปเชงๆค่ะ กินแก้เผ็ดได้ ดีหรือว่าจะมาแบบเพิ่มความเผ็ดก็ไม่รู้นะคะ อร่อย โหยจัดจ้านใครต้องการนะคะ สายแซ่บสายเผ็ดนะ เชิญเลย ร้านนี้เขาไม่ใส่กระชายเขาใส่เป็นข่าแทน เรากินผัดนกบ้าง รสชาติจะเป็นยังไง ไปสับเนื้อบนกระดูกค่ะ แซ่บจัดจ้านร้อนแรงใครชอบแบบนี้นะคะ มาที่ร้านได้เลยนะคะ โมชอบปลาดุกด้วยแต่ว่าปลาดุกหมดนะวันนี้ นี่ค่ะ นี่คือร้าน เด็ดแต่ยังไม่ดังนะคะทุกคน ที่ควรมาลองเลย ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel